ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่รู้จักแบรนด์เนมดีแล้วแล้วก็คุณรู้จักแบรนด์ Goyard หรือยังคะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไม Goyard มันถึงราคาแพงขนาดนั้น วันนี้มาฟังกันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยโมสจะพาไปเจาะลึกกับแบรนด์ Goyard นะคะ ว่าทำไมเขาถึงขายได้ราคาสูงขนาดนั้น ราคาสูงไม่พอ ของยังหายากยากอีกค่ะ มันเป็นเหตุผลเพราะอะไรมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้โมสก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กดติดตาม เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าโมสจะเอาอะไรมานำเสนอให้อีกค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับเมซอง Goyard กันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าเมซอง Goyard เนี่ยเขาเริ่มมาจากการผลิต trunk นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นที่รู้จักกันดีเลยนะคะ ในเรื่องของความ Exclusive นั่นเอง แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ด้วยค่ะ ที่มีเรื่องราว history ต่างๆนะคะ มีความเก่าแก่มาแต่แบบเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีความเก่าแก่มากเลยสำหรับในส่วนของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ High End นะคะ แบรนด์ Luxury ต่างๆค่ะ Goyard เนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ พอพูดถึง Goyard นะคะ หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าแบรนด์นี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกหรูหรานะคะ ให้ความรู้สึกพิเศษ แล้วยังมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนได้รับมรดกกับทุกคนเวลาที่ได้มา เพราะว่ามันยากมาก มันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ ก็เลยอาจจะเป็นคำตอบแรกของคำถามที่ว่าทำไม Goyard ถึงแพง เพราะว่า you get what you pay for ค่ะ you get what you pay for ในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ โมสก็อยากจะขยายความนิดนึง มันก็คือการที่เราจ่ายเงินซื้อของชิ้นนั้นมา แต่ว่าบังเอิญบังเอิญค่ะ เจ้ากระเป๋าของแบรนด์ Goyard เนี่ย มันไม่ใช่กระเป๋าธรรมดาค่ะ เวลาที่คุณซื้อมาเนี่ย เวลาที่คนได้มาเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย มันเป็นการซื้อกิตติศัพท์ค่ะ ซื้อภาพลักษณ์อันดีงามของตัวเองค่ะ ทำไมเนี่ยล่ะคะ ทำไมคุณต้องจ่ายเพื่อสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะ มันก็เป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ย เรามักจะตัดสินกันด้วยสิ่งแรกเลยก็คือ fashion sense ค่ะ คราวนี้เนี่ยคุณต้องกลับมาถามตัวเองแล้วแหละว่า คุณอยากเป็นคนที่อยู่ในระดับไหนในสายตาของคนอื่นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าพูดเรื่องนี้แล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นสนใจเลยไม่เห็นแคร์เลยจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกิจเนี่ยทุกอย่างมันมีผลหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจรจาธุรกิจหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ยแน่นอนว่าการแต่งตัว fashion sense เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เวลานักธุรกิจเขาเจรจากันเนี่ยเขาดูสิ่งนี้เป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ แต่ถ้าบอกว่าฉันไม่ใช่นักธุรกิจพันล้านนี่ทำไมฉันจะต้องแบบรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองด้วย คุณไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นก็ได้ค่ะ ก็เอาเรื่องง่ายๆใกล้ตัวก่อนได้เลยค่ะ อย่างเช่นสีของเสื้อผ้าเนี่ยก็บ่งบอกอารมณ์ของผู้สวมใส่ได้แล้วค่ะ เช่นถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีสดใสใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้คนอื่นที่มองมาเนี่ยรู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูแบบมีความสดใสร่าเริง ดูมีความเป็นคนกระตือรือร้นนะนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะได้ความที่เหมือนแบบสุขุมนุ่มลึกไปเจรจาอะไรต่างๆที่มันดูเป็นพิธีการเนี่ยก็จะต้องใส่เสื้อผ้าสีเข้มใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะ แค่สีของเสื้อผ้าเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าเวลาที่คุณแบบมีคนมองเข้ามาเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรต่อตัวเรา หรือว่าตัวเราเองเนี่ยอยากจะสื่ออะไรให้กับผู้คนเหล่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมคนเราถึงต้องซื้อของแบรนด์เนมทำไมถึงต้องใช้ของแบรนด์เนมนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อกระเป๋าค่ะ เขาซื้อ reputation ค่ะ ทีนี้คุณต้องลองถามตัวเองดูแล้วล่ะค่ะว่าภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยสำคัญต่อคุณมากแค่ไหน แล้วราคาเท่าไหร่ที่คุณจะเต็มใจจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งภาพลักษณ์ที่ดีที่น่าเชื่อถือนั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า Goyard เนี่ยที่บอกว่าราคาแพงแพงเนี่ยมันแพงกันขนาดไหนแพงกันในระดับไหน เจ้าตัวกระเป๋าแบรนด์ Goyard หรือว่าของต่างๆแบรนด์ Goyard เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าราคาที่อยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะจะเป็นราคาระดับไหนอยู่ที่ว่าคุณซื้อจากที่ไหนนั่นเองค่ะ เพราะว่าแบรนด์ Goyard เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้คุณหาซื้อกระเป๋าของเขามาเป็นเจ้าของได้ง่ายๆหรอกนะคะ ความจริงก็คือโมสอยากแนะนำที่สุดก็คือ Goyard เนี่ยดีที่สุดก็คือซื้อตรงจากช็อปเลยค่ะ หรือว่าอย่างน้อยที่สุดค่ะ ถ้าอยากจะซื้อต่อคนอื่นเนี่ยต้องเป็นผู้ขายที่เราเชื่อใจและมั่นใจได้เท่านั้นค่ะ เหตุผลเพราะอะไรน่ะเหรอคะ เดี๋ยวโมสจะบอกต่อให้หลังจากนี้นี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้เรามาดูราคาของ Goyard กันดีกว่าค่ะ กระเป๋า Goyard ของแท้นี่นะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามร้อยนะคะไปจนถึง หกหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเจ้าตัวราคาแบบนี้นะคะโมสก็คือรวบรวมมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว wallet นะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋า tote กระเป๋าปกตินะคะ รวมไปถึงตัว trunk เลยก็มีค่ะ ทำให้ราคาเนี่ยมันจะแบบ range มันจะกว้างหน่อยนะ พอเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า Goyard เนี่ยราคาเขาสูงสูงจริงๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงทำราคาให้มันได้สูงขนาดนี้ แต่ว่าคนก็ยังต้องการกันเป็นอย่างมาก เหตุผลหลักๆข้อแรกเลยนะคะ Goyard เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ทำให้เหมือนตัวเองเนี่ยดูลึกลับนะคะ ดู Exclusive นะ โดยที่เขาจะไม่ทำการโฆษณานะคะ ผ่านทางที่ไหนใดๆทั้งสิ้นนะคะ Facebook Ad เนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอน ทางทีวีก็ไม่มีนะคะ ออนไลน์เนี่ยไม่ทำเลยนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าคุณอยากจะได้กระเป๋าใบนี้ต้องเดินไปซื้อที่ช็อปเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีขายออนไลน์ค่ะทุกคน ตอนแรกโมสไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ โมสก็เคยแบบว่ารู้สึกว่าเออกระเป๋ามันสวยจังเลยเนาะอยากได้จังเลยเข้าไปดูออนไลน์ เอ้าไม่ขายจ้า ในออนไลน์ไม่มีนะคะ ก็คือเข้าไปดูแล้วแทบจะแบบลึกลับ มากๆอ่ะคือไม่มีอะไรเลยอ่ะคือถ้าอยากได้ต้องเดินตรงดิ่งเข้าช็อปเท่านั้น สิ่งเดียวที่ทำให้แบรนด์ Goyard เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือการโฆษณาแบบปากต่อปากค่ะ ก็คือผู้ใช้งานเนี่ยบอกต่อผู้ใช้งานอีกท่านหนึ่งคิดดูสิคะแบรนด์มันต้องเจ๋งขนาดไหนอะมันถึงใช้การตลาดแบบนี้ได้ แล้วก็ยังคงอยู่มาถึงในยุคปัจจุบันในยุคออนไลน์แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าอย่างนี้แล้ว Goyard เขาจะสื่อแบรนด์ของเขาออกมาทางไหนได้บ้าง อย่างสุดๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีเขียน article นะคะ ลงในข่าวบ้างในหนังสือบ้าง แต่ว่าช่องทางหลักๆที่แบรนด์อื่นๆใช้กันเนี่ยลืมไปได้เลยค่ะ Goyard ไม่มีแน่นอน ด้วยเหตุผลของความลึกลับแล้วก็ความหายากแบบนี้นะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องการอยากจะได้เจ้ากระเป๋าจากแบรนด์ Goyard เนี่ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วนี่ก็เป็นที่มาถึงว่าทำไม Goyard ถึงชาร์จราคากระเป๋าได้สูงขนาดนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีเหตุผลอื่นประกอบไปด้วยอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพที่แบรนด์นี้เนี่ยเขาเลือกใช้ของที่มีคุณภาพอย่างดีเท่านั้น แม้กระทั่งตัวเคลือบนะคะ ก็ยังเคลือบด้วยเรซินเลยนะ ซึ่งวัสดุแบบนี้ค่ะแน่นอนว่าราคามันสูงมากกว่าปกติอยู่แล้ว และนอกจากนั้นค่ะ Goyard เขายังลง detail รายละเอียดแบบสุดๆไปเลยค่ะ นั่นก็คือลายที่ paint อยู่บนกระเป๋าค่ะ ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้ เป็นลาย paint จากมือค่ะ hand paint ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละใบเนี่ยจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน เพราะว่าตัว artist ที่เขา paint เนี่ยก็จะเป็นคนละคนกันใช่ไหมคะ แต่ละใบเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบความ personal touch อะค่ะที่มันหาไม่ได้จากแบรนด์อื่น และแน่นอนว่าการที่เราจะหาคนที่มีฝีมือแบบนี้นะคะ ค่าตัวของคนที่ paint เนี่ย ค่าตัวของ artist เนี่ยก็จะต้องราคาสูงมากขึ้นไปด้วยนั่นเอง และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะนั่นก็คือ Goyard เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีเรื่องราวมีประวัตินะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มดบอกได้เลยว่าเก่าแก่ที่สุดในหมู่มวลของเหล่าแบรนด์เนมต่างๆนะ ตั้งแต่วันที่เปิดแบรนด์นะคะ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังคงรักษาความลึกลับความน่าสนใจน่าค้นหาของแบรนด์ได้มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ มันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าเออสิ่งนี้มันน่าดึงดูดใจจังเลย มันเซ็กซี่จังเลยอยากจะได้มาเป็นเจ้าของนะคะ มีความ unique อยู่ในตัวทั้งตัวแบรนด์เองนะคะ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เอง และทั้งหมดที่ว่ามานี้เลยค่ะ หาไม่ได้จากแบรนด์ไหนเลย นอกจาก Goyard แบรนด์เดียวเท่านั้นค่ะ ไหนใครรู้จักแบรนด์ Goyard จากที่ไหนกันมาบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คอมเมนต์นี้หน่อยนะ หรือว่าใครที่ไม่เคยได้ยินแบรนด์ Goyard เลย แล้วก็เพิ่งจะมาได้ยินครั้งแรกจากคลิปนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ เชื่อว่าหลังจากที่ได้ฟังคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย หลายๆคนต้องรู้สึกว่าเหมือนโดนป้ายยาแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของกระเป๋าแบรนด์ Goyard อย่างแน่นอนเลย แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าออนไลน์ไม่มีค่ะ advertisement ไม่ทำค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะได้เป็นเจ้าของเนี่ย ก็จะต้องใช้ความพยายามนิดนึงค่ะทุกคน หรือว่าใครที่เป็นเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็บอกมาได้เลยว่าคุณเป็นเจ้าของรุ่นอะไรอยู่นะคะ น่าสนใจมากๆ หรือว่าใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยอาจจะมาปรึกษากันในคอมเมนต์ก็ได้นะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันสนุกแล้วมันก็มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้โมสนะคะ แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเด็ดๆ ลึกๆ ลับๆ แบบนี้เกี่ยวกับแบรนด์เนมทั่วทั้งโลกนะคะ ก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะ คลิปหน้าโมสจะเอาเรื่องของแบรนด์อะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย Adios.